ข้าอยู่ในโลกข้าไม่ละหมาด ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ข้าไม่ละหมาด ข้ามันฝ่าฝืนพระองค์ ข้าฝ่าฝืนอัลลอฮ์ ช่วยข้าด้วย มีใครช่วยข้าด้วย มันทรมานเหลือเกินช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย ข้าเจ็บปวดเหลือเกิน หัวข้ามันหนักพยายามสุญูดช่วยข้าด้วย ข้าผิดไปแล้วช่วยข้าด้วย เจ็บปวดเหลือเกินช่วยข้าด้วย มีใครช่วยข้าไหม ช่วยข้าด้วย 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 ข้าเจ็บปวดเหลือเกิน มีใครช่วยข้าได้ไหม ช่วยข้าได้ไหม ช่วยข้าด้วยข้าผิดไปแล้ว
อ่านนักเรียนฟัง ในฐานที่สองนี้ก็เป็นฐาน ของบทลงโทษ ของบุคคลที่ทิ้งละหมาด ไม่ยอมกระทำละหมาด ตอนที่อยู่ในดุนยา นักเรียนได้ยินไหมขอโอกาสจะกลับมาทำคุณงามความดีใหม่ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินมีโอกาสไหม
ไม่มี
ไม่มีโอกาสแล้ว หลังจากที่เขาจากโลกนี้ไปแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะคิดหวนกลับมาทำดีได้อีกแล้ว มันเป็นความหวังที่หมดโอกาสแล้ว แต่เขาก็คิดว่าเข้าใจว่า เพราะความเจ็บปวดที่โดน คงจะมีโอกาสสักนิดหนึ่งน่ะให้กับเขา แต่อันความจริง มันไม่เหลือโอกาสแม้เพียงชั่วพริบตาเดียวก็ไม่เหลือแล้ว นักเรียนดูโทษ โดนทุบ ไปที่ศีรษะ เลือดไหล เจ็บปวด แล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็โดนทุบอีก ทุบอยู่อย่างนั้นทุบตัวเองอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะไม่เอาใบหน้าของตัวเองหัวศีรษะของตนสุญูดก้มกราบต่อผู้อภิบาลคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นผู้ที่เย่อหยิ่ง ไม่ยอมแม้จะก้มลง ทำการสักการะผู้อภิบาลซึ่งเป็นเจ้าของโลกเป็นเจ้าของชีวิตของเขา งั้นเราก็จะคิดเสมอว่า เราจะทำไหม มันอาจจะลำบากการละหมาด เราขี้เกียจบ้าง แต่เราจะไปเจออย่างนี้เนี่ยมันหนักกว่าไหม เราจะคิดว่าเราจะทนได้ไหม นั้นมันก็อยู่ในสติของนักเรียน ที่ นักเรียนทุกท่านจะต้องคิดว่า เพียงแค่5 เวลาเท่านั้น ถ้านักเรียน ไม่ยอมปฏิบัติ นักเรียนจะโดนอย่างนี้ตลอดไป จนกว่าจะชดใช้ความผิดของเราได้ คิดดูนานแค่ไหนแค่เรายืนนานๆบางทีมันอาจจะมียุงบ้างเรายังแย่เลย แล้วถ้าโดนอย่างนี้ตลอดเนี่ยกว่าจะสิ้นสุดสิ่งที่เราทำเอาไว้น่ะ มันจะนานสักแค่ไหน เจ็บปวดเท่าไรถ้าตายก็จบกัน แต่